ร์สวัสดีเพจสำรอง 6,100 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวหนึ่งจะเริ่มไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะปล่อยเลขธูปก่อนจะไปปล่อยเลขธูปขอปล่อยตัวนี้ก่อน ขอปล่อยตัวนี้ก่อนใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพจหลักฝากกดติดตามเพจสำรองเอาไว้ด้วยนะคะเพจหลักฝากกดติดตามเพจสำรองเอาไว้ด้วยพรุ่งนี้สีมงคลของเราก็คือสีดำนั่นเองนะคะสีดำนะคะพรุ่งนี้สีดำนะสวัสดีเพจหลัก 28,000 คนดูสวัสดีเพจสำรอง 8,000 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะลูกค้าขาแนวทางฟรีไม่มีค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟไม่รับนะคะแจกให้แนวทางฟรีๆค่ะลูกค้าขาถูกกี่บาทแล้วแต่ลูกค้าเลยเนาะเราไม่รับค่าน้ำใจเราไม่รับค่าน้ำชาเราไม่รับค่ากาแฟเราให้แนวทางฟรีแบบนี้เข้าสู่ปีที่3แล้วค่ะเข้าสู่ปีที่3แล้วนะคะ1พย64อ่ะ สวัสดี เพจหลัก 30,000 คนสวัสดีเพจสำรอง 10,000 คนใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์ศรัทธาพารวยขึ้นมารอเลยค่ะ เดี๋ยวหนึ่งจะไปหนึ่งจะเริ่มปล่อยเลขธูปแต่หนึ่งขอปล่อยตัวฟันก่อนนะคะ ขอปล่อยตัวฟันรัฐบาลไทยก่อนนะคะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2564 รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2564 ขออนุญาตเช็ดกล้องเพจสำรองนิดนึงเหมือนจะมัวนิดนึงนะคะ อ่ะโอเคสวัสดีเพจหลัก 32,400 คนดูสวัสดีเพจสำรอง 11,700 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์และฝากกดแชร์เดี๋ยวหนึ่งจะไปที่เลขธูปแล้วเดี๋ยวจะให้ดูเลขธูปพร้อมกันแต่ว่าหนึ่งขออนุญาตทุกคนแคปหน้าจอก่อนรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2564หนึ่งขออนุญาตฟันที่7ค่ะ ขอฟันที่7นะคะ1พฤศจิกายน 2564เดี๋ยวหลายๆคนจะมองไม่เห็น เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะคะ วันที่1งวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2564 1ขอฟันที่77มาล้านเปอร์เซ็นต์1ขอฟันที่77มาล้านเปอร์เซ็นต์ใครเป็นสายวิ่งสายรูดวิ่ง7รูด7สวัสดีเพจหลัก 34,600 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีเพจสำรอง 12,900 คนดู 13,000 คนดูเพจสำรอง 34,000 คนดูเพจหลักนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หนึ่งจะเริ่มเปิด เลขธูปปู่แล้วนะคะสวัสดีเพจหลัก 35,000 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ2เพจนะคะ2เพจใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2564 1ขออนุญาตฟันที่7 7มาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ1มั่นใจว่างวดนี้มี7แน่นอน สวัสดีเพจหลัก 36,500 36,800 คนดูสวัสดีเพจสำรอง 14,500 คนดูนะคะสวัสดีเพจหลัก 37,000 คนดูเพจหลักดันให้ถึง 40,000 หน่อยค่ะเพจสำรองดันให้ถึง 20,000 หน่อยค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะกดติดตามได้ทั้ง2เพจเลยนะคะทุกคนค่ะกดติดตามได้ทั้ง2เพจเลยรัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งมั่นใจว่ามาแน่นอนเพราะงวดนี้หนึ่งจุดธูปปู่นะคะไม่จุดมา3งวดพังพินาศ3งวดเลยค่ะหลายคนบอกว่า3งวดหนูโดนแดกไปเยอะมากเลยแม่กลับมาจุดสักทีเถอะนะคะหนึ่งกลับมาจุดแล้วนะคะทุกคนค่ะหนึ่งกลับมาจุดแล้วเพจหลัก 38,000 คนดู 38,400 คนดูเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเพจสำรอง 15,700 คนดูเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะหนึ่งขอเพจสำรองสัก 20,000 คนเพจหลัก 40,000 คนนะคะ หนึ่งจะเริ่มปล่อยเลขธูปแล้วทุกคนค่ะหนึ่งขอย้ำนะเห็นเลขอะไรนะคะแล้วแต่ตาคุณเลยตาคุณมองเห็นเลขอะไรคุณเอาเลขนั้น บางคนเห็นไม่เหมือนกับหนึ่งเห็น อยากรู้ว่าหนึ่งเห็นอะไรเดี๋ยวหนึ่งบอกว่าหนึ่งเห็นอะไรนะคะสวัสดี 39,200 คนดูนะคะสวัสดี 16,000 คนดูนะคะเพจสำรองสวัสดีเพจหลัก 39,500 คนดูเพจหลักขอ 40,000 ค่ะเพจหลักขอ 40,000 39,700 คนดูเพจหลักเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสวัสดี 40,000 คนดูเพจหลักกราบขอบพระคุณมากค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์และพิมพ์ศรัทธาพารวยค่ะเพจสำรอง 16,700 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะใครอยากเข้ากลุ่ม VIP รัวเลขหนึ่งขึ้นมารอเดี๋ยวก่อนหนึ่งจะเปิดเลขธูปหนึ่งจะเปิดธูปแล้วนะคะทุกคนค่ะหนึ่งจะปล่อยธูปแล้ว หนึ่งจะเริ่มปล่อยธูปหน้าไลฟ์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยู่ในกลุ่ม VIP เตรียมตัวให้ดีค่ะ ใครที่อยู่ในกลุ่ม VIP เตรียมตัวให้ดีค่ะ 35อ่ะ สวัสดีเพจหลัก 41,600 คนดู เพจถูกปิดกั้นอะคนดู 41,000 คนดูน้ำตาจะไหล เพจสำรอง 18,000 คน เพจหลัก 42,000 คน หนึ่งมั่นใจและหนึ่งก็ตั้งใจมากๆและหนึ่งก็คิดว่ารัฐบาลไทยงวดนี้เข้าแน่นอน หนึ่งมั่นใจแต่หนึ่งย้ำและหนึ่งพูดเหมือนเดิมตลอดระยะเวลา3 ปีที่ผ่านมาหนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางถ้าชอบก็ตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลย ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยในกลุ่มเตรียมตัวนะคะ
ไหวเหรอ
Wi-Fi กระตุกกระตุกทุกรอบเลย
โอเค
อ่ะ 43,000 ใครอยู่ในกลุ่ม VIP เตรียมตัวเพจสำรอง 18,400 คนดูนะคะ ทุกคนค่ะถ้ากลุ่มนะคะไม่ได้มีการอัปเดตแล้วนะคะนั่นแปลว่ากลุ่มถูกปิดไปบอทไม่สามารถใช้งานได้นะคะเพจสำรองดูไม่ได้แล้วว่า เห็นคอมเมนต์ไหม
เออว่ะ จริง
คอมเมนต์ไม่ขึ้น
มันขึ้นวิดีโอแพร่ภาพขัดข้อง
นี่มันกลับคืนแล้วอะ คืนได้ไหม สวัสดี 44,500 คนดูเพจหลักค่ะหนึ่งจะเริ่มเปิดคลิปแล้วค่ะ หนึ่งจะเริ่มเปิดแล้วค่ะ กระตุกกระตุกทุกรอบ คนดูขึ้นอะ กลับคืนแล้วอะคืนไหม
รอก่อน
อ่ะ
ไปเรื่อย ไปเรื่อยๆเลยไม่เป็นไร
สวัสดี 44,900 คนดูเพจหลักสวัสดี 18,700 คนดูปิดกั้นมากไม่เป็นไรไม่เป็นไร 45,000 คนสองเพจรวมกัน 50,000 63,000 โอเค ทุกคนขา ทุกคนขา ฟังให้ดีนะหนึ่งจะเริ่มเปิดคลิป หนึ่งจะเริ่มเปิดเลขธูปให้ทุกคนได้ดูแล้วแต่หนึ่งขอย้ำทุกคนว่า เหมือนเดิมค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางชอบตามไม่ชอบผ่าน ให้เป็นเพียงแค่แนวทางโอ๊ย9 10เพจสำรองค่ะเพจสำรอง เพจสำรองให้แคปนานหน่อยนะคะ เพจสำรองแคปหน้าจอค่ะอยากแคปเมื่อไหร่แคปเลยค่ะรอไปเรื่อยๆเลยถ้าให้หนึ่งตีเลขธูปออกมาโอ้ยอีเมียซูมเห็ดยังล่ะ เลขธูปออกมาเป็นเลขนี้ ถ้าให้หนึ่งตี หนึ่งตีเป็น527ค่ะ หนึ่งตีเป็น527ค่ะเลข5มันมา2ตัว527 521 นั่นแหละ ตีเอาลูกค้าขาเลขธูปปู่ให้มา557 557 551ดูเอา557 551เห็นเลขอะไรซื้อเลขนั้น ถูกหวยกลับมาบูชาพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ หนูยังไม่ไปไหนค่ะ ยังอยู่ ยังอยู่ดี เดี๋ยวป้าเต้นโชว์เลย <laughs> เดี๋ยวติดกองฝาไม่เอา จะมานั่งกดดันอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ได้แล้วก็ไปซื้อก่อน หนึ่งตีเลขอ่ะหนึ่งตีเป็น527 521 551 557ฉันตีแบบนี้ มึงสิอ่านเบอร์ก็แล้วแต่สร้างแม่งเถอะ มึงบ่เสียดายตังค์ติ ไม่อยากได้ก็สร้างมันสร้างแม่มันเนี่ย อ่ะ วนใหม่นะคะลูกค้าขาลูกค้าขา วนใหม่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังอยู่และรู้สึกว่าฉันอยากเข้ากลุ่ม VIP ฉันอยากได้แนวทางฮานอยลาวรัฐบาลไทยฉันอยากได้แนวทางหุ้น วนเลยนะวนครบทุกสิ่งทุกอย่างอยากได้อะไรพิมพ์ถามขึ้นมาตอบหมด กำไลปู่อนันตทรัพย์หนึ่งเปิดอยู่ปกติ499บาทหน้าร้านขายอยู่599บาทใครอยากได้กำไลอนันตทรัพย์หนึ่งเปิดให้ในราคา299บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้กำไลอนันตทรัพย์ที่หนึ่งใส่อยู่ค่ะ ตัวพญานาคสามารถเปลี่ยนสีได้